สวัสดีครับ วันนี้หน่อยพาเที่ยวนะครับ สิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดลาบครับ เฮ็ดลาบหรือเฮ็ดก้อย
ก้อย
อ๋อ เฮ็ดก้อยเนื้อครับ มาเบิ่งก่อนอื่นเฮาก็มีวัตถุดิบนะครับ อันนี้ก็เนื้องัว
ผ้าขี้ริ้ว ตับ
ผ้าขี้ริ้วกับตับ อันนี้เนื้อนะครับ กำลังหั่นอยู่ เฮาก็หั่นพอดี พอดีคำนี่แหละครับ บ่ต้องตอนใหญ่ มันสิกินยาก อันนี้ดีงัว อันนี้ก็เลือดครับ เลือดบ่ต้องใส่นะ
ใส่นิดเดียว
อ๋อ ใส่นิดเดียว นี่นะครับ หั่น
ลูกชายบ้านไหนนะ ชื่อหล่อเหลาเอาการเหลือเกิน บ้านเขาคงสบาย
ก้อยนี่เขาฟักหรือเป็นตอน
แล้วแต่
แล้วแต่บ่
แล้วแต่คนมัก
ถ้าลาบ ลาบก็ ลาบมันเป็นจั่งใด
ฟักก็ฟักเอา
ลาบฟักเอา ถ้าก้อยซอยเอาบ่
เออ
แม่นบ่
เข้าใจจังซั่น เอามาหาลาบปลาเขาคือบ่อันนี้
ลาบปลาเขาฟัก
ฟักตัว ก็ลาบก็คือฟักนั่นล่ะ
อันนี้ก็พวกผักนะครับ โอ้ย มันได้ลูกโดดเนี่ย แฮงคัก กินกับลาบ
จะมีหยังเลย ผักหอมป้อม
ผักหอมป้อม
ผักหยังนี่ ผักหอมเปรย์ สะระแหน่
สะระแหน่ โอ้ มีหลายผัก นี่ผักนี่ มักๆ ครับ เนี่ยผักนี่
สะระแหน่
สะระแหน่นี่ครับ ใส่กับลาบ โอ้ หอม มีบักเขือ บักถั่ว ไว้กินกับ หอมมี เฮ้ย
ฮะ
หอม
หอมบ่ใส่หัวหอม
ใส่หัวหอมเหรอ
ใส่หัวนั่นมันสิคาว
นี่แหละครับ เฮาก็ซอยไปก่อน จั่งมาเบิ่งวิธีปรุงนะครับ เนาะ หน่อย ซอยไปก่อน
ต้อง
วิธีลาบนะครับ
พอปะ
เออ ลาบไม่ต้องเยอะหรอก ใส่ตับ เนื้อ ผ้าขี้ริ้ว
พอปะ
พอแล้ว
ไม่กลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ เสียดาย
ใส่เลือด ใส่หลายบ่เลือด นิดนึง พอ อันนี้อย่าง
ดี
ดี จะใส่หลายเด้อครับมันสิขมเอาตามปริมาณว่า มันสิพอดีนะถ้าใส่ขมหลายมัน บ่เป็นได้กินนะ อันนี้อย่าง
เกลือนิดนึง
อ้าวใส่เกลือครับ
อันนี้เราไม่ใส่น้ำปลานะเราจะใส่เกลือ
ใส่เกลือ
หมายความว่ายังไง ถ้างั้นแสดง
ผงนัว
ใส่ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ไปรวด ไม่ตายดอก โอ้ยเข้ากันเลย
อยู่ที่นี่ไม่กี่เดือนเอง ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่เจอผู้หญิงคนนั้น จนถึงตอนนี้ ก็ยังติดต่อกันอยู่เรื่อย
พริกป่น พริกป่นนั่นแหละ
เอาข้าวคั่วไปใส่มาเลย
ใส่ทีหลัง
ใส่ผักลงไปครับผักกะมีผัก อย่างเนี้ย
ใส่แน่
หอมเป
หอมเปรย์
หัวหอม ใส่ลงไปโอ้ย เป็นได้แซ่บแล้วครับน้ำลายไหลแล้ว ใส่ลงไปเลยผัก
สมุนไพรนะ
เจ้าว่าโบราณเขาเจ้าว่าอยากกินลาบงัวต้องแต่งงานหมดแล้วนะ
นะ
แต่งงาน
คนในที่แล้วก็เข้าไปใส่กับหัว
ใส่ข้าวคั่ว อันนี้บ่ต้องใส่บักนาวบ่เฮ้ย
ใส่อยู่ ลาบได้หนิแต่ว่าบ่ ค่อย
ถ้านั้นมันตัดกันเนาะบักนาว
ใส่มันก็ตัดผม
โอ้หอมข้าวคั่วครับ เอาชิมมึง
ชิมก่อน
ลองชิม
จูดี
คือวะ
ทำไมลูกถึงได้ใจร้ายกับแม่อย่างนี้ล่ะ
ไหนชิมมึงเนี่ย
ขาดยัง
ขาดยัง
ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ติดต่อกลับมาแล้วก็แม่จะไปแจ้งความคนเห่าแล้วนะรับรู้ไว้ด้วยล่ะ
ก็เผ็ด
ครับ
แซ่บ แซ่บนะ
ลูกสะใภ้คุณกลับมาแล้วค่ะ
แซ่บมันแบบแห้งๆไง นะ ขาดพริกปะ
มาแล้วยังไง
เติมพริกไหม
ลูกสะใภ้ออกไปจากบ้านพอกลับมาบ้านแล้วฉันต้องวิ่งเท้าเปล่าออกไปรับอย่างนั้นเหรอ
เติมพริก มันค่อยเผ็ด สุดยอดครับ
ฉันกลับมาแล้วค่ะ
มันมาเผ็ดใส่พริกลงไปอีกครับ
อืม พักผ่อนสบายดีไหม
นี่แหละครับวิธีเฮ็ดลาบเฮ็ดง่ายๆ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยหรือยังไงล่ะ
ลาบแบบแห้ง
ไปบ้านพ่อ
ลาบแบบแห้งครับ
จะใช้เวลาอันมีค่าอยู่กับครอบครัว
จักเขาเจ้าเอิ้นลาบหรือเอิ้นก้อยวะ
ลาบมั้งแต่เกิดก้อยก็ใส่บักนาว
อ๋อก้อยใส่บักนาวบ่
บ้านยโสว่าถ้าเกิดลาบก็คือบ่ใส่ขม
อืม
แต่ก้อยก็ใส่บักนาว
น่าจะดีกว่าไม่ใช่
โอเคครับ
เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งบ่
เรียบร้อย แล้วคนบ่มักกินดิบก็เอาไปคั่วก็ได้เด้อครับเด้อ เนาะ
ได้
คั่วนี่ใส่น้ำนิดนึง
เดี๋ยว
ใส่น้ำหน่อยๆนะ
แล้วมาคั่วนะ
ลาบยโส เนี่ยใส่กับลูกโดดเนี่ยลูกโดด โรยหน้า
ชิมมาชิม ชิมเบิ่ง
เดี๋ยวซิมให้มึงครับ
ผักเคียง
แม่รู้นะว่าแกน่ะดีใจแต่แกล้งทำเมิน
ครับ
อันนี้จะไม่ทักทายกันหน่อยเหรอ
ผมไม่อยากทักทายคนทำตัวแปลกๆหรอกครับแม่
โถ่ คุณใจแคบไปหน่อยเลย นี่แกจะต้องทำอะไรกับเธอหน่อยสิ ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่
กัดพริกน้ำ
เป็นแบบนี้ทำให้คุณแม่เสน่ห์ดีค่ะ โอ้ใช่เลยจริงๆด้วย
สุดยอดครับ
ลูกชายฉันต้องขอบใจจริงๆ
แล้วมีเหล่าขาวหน่อยนะ
นี่
จวด
คู่ส่งมาสิ
ครับ นี่แหละครับการเฮ็ดลาบเฮ็ดง่ายๆลองไปเฮ็ดเมืองครับลองเฮ็ดกินเมือง
คือไม่ใช่ ด้วยกันมันก็
อีสานบ้านเฮาครับ
โคโค่
แซ่บ
ช่วยดูให้เอง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
พวกเธอสองคน
แค่นี้แหละครับกับหน่อยผ้าเที่ยวครับไว้คลิปหน้าค่อย เมืองกันใหม่ขอบคุณครับที่ติดตามครับบ๊ายบาย
โคโค่